3 2 1สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาเล่น And the Zombie มันเป็นจริงอะมันเป็นซีรีส์ดังเรื่องหนึ่งเลยแหละ พี่ก็ไม่เคยเล่นด้วยไงประเด็นอะพี่เพิ่งเห็น แล้วพี่ก็อยากมาลองเล่นไง คือ อยากล่าซอมบี้ตอนเนี้ย แล้วพี่ก็มี map ที่น่าสนใจ map หนึ่งเลยแหละก็มาเสนอกันแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องๆเคยเล่นกันหรือยังนะแต่ มันก็มานานแล้วล่ะในระดับหนึ่งแล้วล่ะพี่ก็อยากมาลองเล่นให้น้องๆดูไงในฉบับความเป็นพี่เนาะ ไม่รู้ว่าจะ สนุกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ก็ต้องดูอีกทีแต่อย่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่ด้วยนะครับ ไปเฮ้ย ดูเพื่อนเราดินี่คือเพื่อนในชั้นปีของเรานะ แต่พี่ก็คือยัง keep look อยู่นะนี่ keep look นักฆ่านี่ นักฆ่าขนตาไก่เฮ้ มาละเทนมาเฮ้ยอันนี้มันเป็น map อะไรอะโรงงานเหรอ คือเราจะมีปืนอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ มันเป็นปืนพกแต่จริงๆอะ เราสามารถซื้อปืนในนี้ได้ อ้าวมันเปลี่ยน map มันก็ซื้อไม่ได้เลย โอ้ไม่นะ อุ้ยผียิงซอมบี้ยิงซอมบี้ก่อน ยิงช่วยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนโดนซอมบี้ลุม รีบฆ่ารีบฆ่ารีบฆ่า อ๋อคือซอมบี้มันจะ เราต้องเอาชีวิตรอดภายในเวลาที่กำหนด ไปไปไปช่วยเพื่อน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 เพื่อนกำลังจะโดน ดูดิอันนี้เหมือน ก็คือเพื่อนเราหมดเลยนะเขาโดนซอมบี้กัดกินนะ จริงเนี่ย อุ้ยเหมือนเราจะซื้อปืนใหม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ นึงขอลองก่อนนะขอดูช้อปปิ้งนิดนึงนะ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลยนะ โอ้โหเงินพอไหม ไม่พอใช้250 RPG ได้งั้นรอแป๊บนึงพี่ขออนุญาตกับแป๊บนึงเลยเก็บเงินแป๊บ250มันไม่ยากหรอก พี่ก็เป็นแบบว่านักฆ่าอยู่แล้วอะที่แอบแฝงตัวมาเรียนอะในโรงเรียนเกาหลีอะ แม่นจริงๆพี่เนี่ย ขออนุญาตเลยนะพี่ขออนุญาตเมมแป๊บ โอ้โหมันก็เก็บเงินยากกันนะอุ้ยมันจบแล้ว อ๋อนี่ เราเอาสไนแล้วกัน เอาสไนละ มา อุ้ย มันยิงได้กี่นัดอะ5 นัด หนึ่งตัว นี่แม่นไหม พี่ไวมาก อ๋อคือถ้าเรายิงที่หัวของผีเนี่ยซอมบี้เนี่ย คือมันจะแรงขึ้นนะดูดิ เนี่ยมันจะตายไวขึ้นนะถ้าเรายิงตัวมันโดน damage แค่80ถ้าเรายิงหัวหุย96เลย แหมจะมาเปลี่ยนไม่ได้นะ เฮ้ยมันช้ามันช้า อะไรอะฟ้าซอมบี้เฮ้ย คืออะไรซอมบี้จะมาเร็วขึ้นหรอ ลูกกระสุนหมดพอดี มา หมดวิ่งล่าไปเลย อย่า เอาดิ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 ไม่ไหวกับพี่เลยตอนเนี้ยซอมบี้ไม่ไหวกับพี่แม้แต่นิดเดียวเนาะ ตัวเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ช่วยเหลือเพื่อนโอ้ยไว รีเฟกของพี่ เฮ้ยข้างหลังมาเคลียร์ให้ รัวๆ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  ยิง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  สวย อะไรอะยิงทำไมอะยิงกันเองแล้วเพื่อเรา เพื่อมายิงพี่เพื่อ คือหล่อนชุดหรือเปล่า หรือว่าเห็นพี่เท่เกินไป เฮ้ยต้องช่วยเพื่อนก่อน ข้างบนมีคนหนึ่งนะ เราล้าง เผ่าพันธุ์ซอมบี้เลย เราล้างเผ่าพันธุ์ซอมบี้เรามาคนเดียวตอนเนี้ย เราแบบ ลุยเดี่ยวอะ ลุยเดี่ยวแบบเท่ๆอะ ลุยเดี่ยวเท่ๆตอนเนี้ยพี่อะ เก็บลูกกระสุน special ไหวกับพี่เปล่า อุ้ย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  ข้างหน้าข้างหลังมาหมดตอนนี้ข้างหน้าหลังหมดอุ้ยข้างหลังเอาอีกเฮ้ยไม่ไหวเราต้องดันแพงหน้า ฮึบฮึบฮึบอุ้ยโดนกัดไปหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไร แค่วิ่งเกี่ยวเฉย เฮ้ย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 ขวามี โอ้ไม่นะ ตอนนี้ไม่นะ ต้องรีบเอาชีวิตรอดก่อน ค่อยๆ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  หุยมันมีซอมบี้ตัวเขียวด้วย มีซอมบี้ตัวเขียวนี่คือเขาตายมานานแล้วหรือเปล่า หรือเป็นคนละสายพันธุ์ หรือเป็นซอมบี้ The Hulk เฮ้ยจบแล้ว โอ้ย คือแบบพี่รอดจนถึงตอนนี้ด้วย มาเรามาลองดูกันอีก wave หนึ่งนะ ว่า เราจะ รอดไหม เราจะรอดกับมันอีกรอบหนึ่งไหม อะไรอะเดินตามไหมอะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้รัวเร็วขึ้นนะ แต่กระสุนมันน้อยอะอันนี้กระสุนมันน้อยมาก แต่มันแรงกระสุนมันแต่มันแรงขึ้นอันเนี้ย ยิงนัดละ30เลย อันนู้นยังนัดละ20อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เออกระสุนมันน้อยไปอ่ะพี่ว่านะเนี้ย มันยิงไม่สะใจเลย พี่ว่ากระสุนมันน้อยเกินไป พี่ว่าพี่เปลี่ยนปืนก่อนดีกว่า ขอปืนเดิม มาแล้วมาแล้วจ้า เล็งยิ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 งอะไรอะโค่นเจ้านายเสกคืออะไรอะ คืออะไรโค่นเจ้านายเฮ้ยมันมาแล้วอ๋อมันคือหัวหน้า มันคือตัวแพร่พันธุ์ซอมบี้ไง ไปเราพุ่งเป้าเลย เรายิงไกลๆก่อนได้ 4,000 เลยอะ เลือดมันเยอะมากนะ เอาดิมาแต่เราก็คือไม่เคยหวั่นอยู่แล้วดูเพื่อนเราอย่างเท่ใส่แว่นมาด้วยใส่แว่นมาล่าซอมบี้ด้วย คือใส่แว่นมาเรียนหนังสืออะอุ้ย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 เพื่อนโดนสวยเราข้ามได้แล้ว แต่ไอกระสุน special เนี่ยมันคืออะไรฮะ เก็บแล้วมันได้อะไรมันไม่ได้อะไรเลยนะ ตรงนี้เลยตั้งเป้ายิง ปั๊บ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  อุ้ย มาดิมาดิจะตามมาล่ะมาดิ ก็ไม่ไหวเนาะไม่ไหวกับพี่เนาะ อุ้ย ข้างขวามาเยอะกว่า อุ้ยเหมือนเพื่อนเราจะโดนนะตอนนี้ เดี๋ยวเพื่อนเราตายต้องช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนกลับมาเพื่อนช่วยกันยิงลูกเพื่อนระวังซ้าย ระวังซ้ายพนม อุ้ยเกือบโดน คือเขาไม่ระแวงเลยอ่ะเขาไม่ระแวงข้างๆเลยอ่ะเพื่อนเราอ่ะ ดูดิเขาไปไหนอีกแล้วเขาไปไหนอีกแล้ว เพื่อน เพื่อนไปไหน เพื่อนไปไหน เพื่อนกำลังโดนลุมกัดกินเพื่อนกำลังโดนลุมกัดกิน โอ้ไม่ โอ้ต้องรีบมาช่วยเพื่อน โอ้เพื่อนกำลังโดนลุมกัดกิน เดี๋ยวเพื่อนเราจะเป็นซอมบี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องช่วยเพื่อนให้ทัน อุ้ยอุ้ยเพื่อนเราตายได้เนี่ย เฮ้ยเพื่อน เพื่อน เพื่อนเราคิดสั้น เพื่อนเราคิดสั้น เพื่อนตาย อะไร เพื่อนเราตายอุ้ยอุ้ยซอมบี้ตัวคาน ซอมบี้ตัวคาน ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย <coughs> หรือว่าเราต้องเป็นเดอะแบกให้เพื่อน ไปลุย ถึงเวลาแล้วที่เราต้องอัปเกรดปืน ตอนเนี้ยมันไม่พอเราอัปเกรดปืนก่อนครับ ความแรงเพิ่มขึ้นแม็กเพิ่มขึ้น สวย ความแรงเพิ่มขึ้นแล้ว เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วตอนเนี้ย อุ้ยเพื่อนกำลังโดนช่วยเพื่อนก่อน คือกระสุนเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วตอนนี้เราก็พยายามแบบยิงได้เยอะขึ้นอ่ะ เราเล็งตัวนี้เลย สวยตาย สวยสวยตอนนี้เพื่อนเรากำลังเป็นทีมเวิร์กมากบอกเลย เพื่อนระวังซ้ายเดี๋ยวเราดูซ้ายให้นะ นายดูข้างหน้าเราไป อุ้ยกระสุน special อีกแล้วอะ คือไม่รู้เก็บแล้วได้อะไรนะแต่ก็อยากเก็บ ไม่รู้เก็บมาได้อะไร โอ้ย เรารีบกลับห้องเรียนก่อนตอนนี้ คือไม่ไหวจริง ทุกคนคือ จะบอกว่ายังไงอะ เราต้องมาเสียเพื่อน ไปอีกคนเพราะเพื่อนเราแบบเครียดไงคิดสั้นเดินไปให้ซอมบี้กัด ตายอันเนี้ย เพื่อนตาย แล้วต้องทำไงต่อเราก็ต้องไปใช้ชีวิตรอดต่อไงเราก็ต้องยิงเพื่อนเราตายไปด้วย คือ ตอนนี้ไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อนะ แต่อย่าลืม กดไลค์นะครับ กดติดตามพี่ด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะเพื่อพี่ลงคลิปใหม่ๆเสมอสำหรับวันนี้นะครับ ตัดจบแบบละครเลย ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายปล่อยให้ข้างหน้าเขาลุยกันไปต่อเราหนีเขานอน ปิดห้องเงียบด้วย